ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะฮะ
ครับ
วันนี้อาหารที่จะทำเนี่ยเป็นอาหารสำหรับพวกเราโดยเฉพาะเลย
ครับผม
เพราะเราทั้งสี่คนนี้ก็เป็นคนใต้ด้วยกันทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับคนจังหวัดไร
ผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์คุณจังหวัดไร
ผมคนใต้ใต้นครปฐมมาจากราชบุรี
ใต้ ราชบุรีราชบุรี
ก็น่าก็ใต้ไปให้หมดนะ
เออ
นะ
มันเหมือนมอนอะ คุณจังหวัดไรคุณจังหวัดไรอะ
พี่
ปัดลุงอ่ะ
พัทลุงอะโอ้อยู่พัทลุงอะ
ไม้ผมพักกับลุง
อาหารที่จะสอนในวันนี้
นอนบ้านลุง
ไปทางนู้นก่อนเลยไหม
พักกับลุง
ไปทางนั้นนะเดินไปทางด้าน
ครับผม
ลุงมารอเปล่า
นั้นนะเดินออกไปเดินออกไปเลยเลี้ยวซ้าย
ไม้ ครับ
บ้านลุงอยู่
แล้ว เดินไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาอีก
บ้านลุงอยู่ตรงนี้
แต่วันนี้ไม่ต้องไปบ้านนี้
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้มาจากร้านชื่อร้านบ้านขมิ้นเสรีวิลล่า4ร้านบ้านขมิ้นที่บอกถึงเนี่ยวันนี้จะมาสอนอาหารที่เป็นอาหารที่ปักใต้จริงๆเพราะว่าคนกรุงเทพก็คงหาทานไม่ได้เพราะมันมีส่วนผสมพิเศษของลูกเหลียงอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
มันเรียกว่าแกงหมูลูกเหลียง
ครับ
จะทำยังไงหรือว่าอร่อยขนาดไหนหรือว่ารสชาติมันดุเด็ดเผ็ดมันเข้มข้นขนาดไหนนั้น
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมาสอนให้ทำกันขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณศศิธรชัยวันครับร้านบ้านขมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนูขาบ้านขมิ้นนี่อยู่ตรงเสรีวิลล่า 4อยู่ตรงไหนอะคะ
ใช่ค่ะ อยู่หลังห้างพาราไดซ์พาร์คค่ะ
อ๋ออยู่หลังห้างเลย
ใช่ค่ะ ถนนศรีนครินทร์ค่ะ
ศรีนครินทร์เลยนะคะทำอาหารปักใต้ได้เด็ดสุดๆวันนี้จะมาสอนวิธีทำซึ่งมันมีเคล็ดลับและมีกรรมวิธีแต่มันมีรสชาติที่แตกต่างจริง
ใช่ค่ะ
ครับ
ลูกเหรียงไม่เหมือนอย่างอื่นจริงๆนะยังไม่เคยเห็นผักชนิดไหนรสชาติเหมือนลูกเหลียง
ค่ะใช่
กินด้วย
นะโอ้โหกลิ่นตอนนี้ถึงที่เลยใครว่าสตอเด็ดๆนะผมว่าลูกเหลียงเด็ดกว่า
ลูกเรียงจะเยอะกว่า
ลูกเหลียงเด็ดกว่าเราชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่คือที่ร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขายที่ร้านค่ะ
ครับผมนี่คือที่ร้านนะครับบรรยากาศที่ร้านเราจะเริ่มต้นทำกันนะท่านผู้ชมนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเริ่มจาก
นี่ลูกเหลียงเลยนะคะ เรามาตัดขั้วนะคะให้เห็นเม็ดข้างในสีเขียวๆนิดนึงนะคะ
นี่ ครับ ครับ
เราจะเพาะเม็ดลูกเหลียงกัน
ท่านผู้ชมเห็นไหมต้องเพาะเม็ดลูกเหลียงก่อน
ค่ะ <chuckles> ค่ะแช่น้ำ
แล้วต้องตัดขั้วเพราะถ้าไม่ตัดขั้วปลูกไว้อีกประมาณ6 เดือนนะฮะแต่ว่าพอแช่น้ำปั๊บท่านผู้ชม
<chuckles> แช่น้ำก็จะเป็นเมือกเมือกนิดนึงค่ะ แล้วเราไปใส่ตะแกรงที่มีรูข้างล่างเพื่อให้น้ำผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะ
นี่
เนี่ยค่ะวางไว้ก่อน
แช่น้ำนานเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ แช่น้ำก็ประมาณ2-3 วันค่ะ
2-3 วันมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมมันจะงอกและงอกมาเหมือนถั่วงอก
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ แล้วรดน้ำนิดนึงค่ะ
นี่
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ออกมาเราตัดตูดทิ้ง
ค่ะ ค่ะ ตัดขั้วทิ้งค่ะ
ครับนี่ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะได้เม็ดลูกเหลียงแล้ว
เอาเม็ดลูกเหลียงมานะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
กว่าจะได้กิน
นี่ครับได้อย่างนี้โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยรสชาติมันกลิ่นมันเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแกงนะคะ
เราทำเครื่อง
ทำเครื่องแกงค่ะใส่
สังเกตว่าเราไม่งกพริกเลยนะ <laughs> พริกกระเทียมที่ใส่สมเป็นชาวใต้
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้
จริงๆแล้ว
ต้องรสจัดนิดนึงค่ะ
พริกไทยอ่อน
ก็พริกไทยอ่อน
ค่ะ ใช่ค่ะตะไคร้
ตามด้วยตะไคร้
แล้วก็มีข่าค่ะ
ข่า
ค่ะ แล้วก็กระชายค่ะ
กระชาย
ค่ะค่ะ
นะครับนี่ครับใส่ลงไปนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะอันนี้คือขมิ้นค่ะที่บางขาดไม่ได้เลยอันนี้ค่ะใช่ค่ะ
และ ขาดไม่ได้ครับบ้านเราขาดขมิ้นไม่ได้เพราะว่าถ้าขาดเราบ้านเราชักเลยนะครับถึงตายนะขมิ้นเพราะเห็นแกงเราใส่ขมิ้นหมดเลยแล้วก็โขลก
<chuckles> ค่ะเอาต่อค่ะใช่ค่ะ
ให้เข้ากัน
มาโขลกให้เข้ากัน
นี่ครับโขลกไปเรื่อยๆกะปิ
ค่ะอันนี้เตรียมกะปิใต้นะคะ
แน่ใส่เข้าไปใส่กะปิเข้าไป
อันนี้ไข่ ให้คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตาม
ให้เข้ากัน
ค่ะ
แล้วก็ตามไปครับ
ครับ
เครื่องแกงมันจะออกมาสีนี้ท่านผู้ชม
เอาแหลกเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แหลกเลยแหลก
อันนี้เราใช้หมู
ตอนนี้ หมูเลือกจาก
อ๋อหมูสันคอค่ะ
หมูสันคอครับท่านผู้ชม
จะติดมันหน่อยๆนะคะ
ติดมันหน่อยๆมันถึงจะอร่อยนะ
เนื้อจะไม่แข็งใช่ค่ะ
เนื้อมันไม่แข็งกินกับลูกเลี้ยงอร่อย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
หั่นสไลด์บางๆนะคะ
หั่นสไลด์บางๆนะครับเตรียมไว้
นะคะอันนี้ได้เตรียมไว้ค่ะใช่อันนี้เป็นกะทิค่ะ
นี่ หัวหรือหาง
หางค่ะ
หางกะทิครับท่านผู้ชม
เราต้มหางกะทิก่อนค่ะ
เอาหางกะทิมาต้มไฟไม่ต้องร้อนจัดเพื่อที่จะ
ค่ะ ไม่ต้องร้อนจัด ไม่ให้มันแตกมันนะคะ
ไม่ให้แตกมันเราจะเอามาทำเครื่องแกง
ค่ะ ค่ะแล้วเนี่ยเราใส่เครื่องแกงลงไป
แล้ว ครับผม
แล้วรอน้ำกะทิเดือดนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่หมูลงไปก่อน
ใส่หมูลงไปก่อน
ค่ะใช่แล้วก็เคี่ยวหมูให้สุกสักแป๊บหนึ่งนะคะประมาณสัก5-10
ครับผม
นาทีค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยใส่เม็ดลูกเหลียงลงไป
ใส่ลูกเหลียงลงไปแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมครับใส่ลูกเหลียงลงไปครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ
ใส่เกลือปรุงรสด้วยเกลือ
ใส่เกลือปรุงรสค่ะอันนี้เรามาปรุงรสค่ะใช่
ครับผมปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็แน่นอน
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองใส่ลงไปปรุงรสนะท่านผู้ชมฮะธรรมดานะฮะน้ำตาลเกลือ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ปกติ
น้ำตาลปี๊บ
ก็เคี่ยวให้รอให้ลูกเหลียงสุกนิดนึงค่ะแล้วเราใส่หัวกะทิ
ครับ นี่หัวกะทิใส่ทีหลังลูกเหลียงอย่าให้สุกมากนะท่านผู้ชมต้องนิดเดียวเองนะแล้วก็
ค่ะ สุดท้ายหัวกะทิ ค่ะ ไม่งั้นสีมันก็จะหม่นดำไม่น่าทานค่ะ
ใช่ใช่อย่าให้มันหม่น
ค่ะ
ใส่หัวกะทิลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะแล้วรอค่ะใช่รอเดือดอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่ใบมะกรูด
ฉีกใบมะกรูดลงไป
ฉีก ค่ะฉีกใบมะกรูดลงไป
ผมมาดีใจมากตั้งแต่ทำรายการนี้มาเดี๋ยวนี้ไม่มีใครหั่นใบมะกรูดแล้วนะฮะฉีกกันหมดเลยซึ่งถูกต้องนะฮะ
<chuckles> อ่าฮะ
เสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันจบสิ้นแกง
ค่ะจบสิ้นค่ะ แกงหมูลูกเหลียงค่ะ
หมูลูกเหรียงครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยทานลูกเหรียงเลยนะฮะผมก็จะบอกซะก่อนว่ารสชาติของมันเนี่ยนะฮะบอกได้ตรงๆเลยนะฮะ
ทั้งกลิ่นด้วย
รสชาติและกลิ่นเอากลิ่นก่อนเอากลิ่นก่อน
ครับ กลิ่นนี่ก็คือปึ๊ก
กลิ่น นี่เขาเรียกปึกสำหรับผม ของคุณกลิ่นคุณดมแล้วว่าไง
ผมหอม
หอมคุณว่าไง
เหม็นเขียวครับ
เหม็นเขียวใช่สำหรับผมเรียกว่า
เหม็นเขียวมาก
เหลือรับประทานนะฮะกลิ่นลูกเหลียงนี่เหลือรับประทานจริงๆฮะ
อือหือ
นะฮะ
หายากนะคะเพราะว่าต้นมันใช้เวลาปลูกนานเป็น40-50 ปีถึงจะมีฝัก
ต้น ใช่ต้นลูกเหลียง
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นานมากเหมือนต้นสตอต้นสตอเนี่ยเวลาเรากินสตอกินสตอกันอยู่เนี่ยคนใต้เนี่ยปีหนึ่งตกต้นสตอตายเต็มไปหมดเลยนะ
มา ค่ะ
โอ้โห
ครับ ผมไม่ได้พูดเล่น
อา
เพราะมันสูง
สูง
มัน
ครับ
มากค่ะสูง
สูงต้องไปปีน
สูงต้องไปปีนเอาฝากพอปีน
ต้น
สูงค่ะ
แล้วเพื่อนเรียกเฮ้ยเฮ้ยโก้โก้ฮะหล่นลงมาตายครับ
เดี๋ยวฮะ
ไอ้โก้ที่ตายไปเต็มไปหมดฮะ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวทำไมต้องโกะตาย ไม่เข้าใจ
ตอนนี้เวลาที่ทำตรงนี้
ครับ
ผมไม่เห็นตรงไหนที่มันยากแต่
ผมเห็นตรงหนึ่งที่ยากพี่ต๋อยไม่ผมเห็นตรงเพาะ
ต้องไปเอาลูกเหลียงมาเพาะ
ปลูกอะ
อะ
ใช่
ไอตอนเพาะอะ
ทำไม่ได้
ใช่แต่ว่าเครื่องกงเครื่องแกงได้หมดเพราะ
ยาก
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนใต้แท้ หน้านี้เอามาทำได้นะ
ครับ
จริงๆลูกเหลียงเดี๋ยวนี้มันก็มีตลอดเหมือนค่ะใช่เพราะว่าเขาเหมือนปีนึงเก็บครั้งหนึ่งก็จริงแต่ว่าลูก
ตลอดทั้งปี
เม็ด
ที่เป็นดำๆเป็นเม็ดนะคะเขาเก็บได้ใช้ได้ทั้งปีค่ะ
เก็บไว้ทั้งปี
อ๋อ
ตลอดค่ะใช่
ดูอย่าพูดแล้วติดสำเนียงหนูอย่าขอร้อง
พยายามฝืนนิดนึง
อย่าฝื
<laughs>
ฝืน
นหน่อย
ฝืนเห็นไหม
ฝืน
ฝืนหน่อยฝืนหน่อยตา
โอ้
นี่คนแรกเลยครับผมว่าลองดีกว่า
โอ้ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่โอเคหมดเลยไม่มีอะไรตรงไหนที่ผมคิดว่ามันยากหรืออะไรทั้งสิ้นนอกจากหาลูกเหลียงแต่
อีกแล้ว ค่ะ
ใช่ใช่
นี้จะลอง
ยาก
รสให้ดูลูกเหลียงเวลากินต้องกินคู่กับนี่ครับส
ค่ะเชิญค่ะ
เพราะว่าท่านผู้ชม
ตอแกงใช่ไหมมีสตอวันนี้เอาอะไรมาบ้าง
ค่ะใช้เป็นผัก มี
มีสตอนี่มีลุงตอ
ค่ะ มีพวกผักอะค่ะใบยอดมะม่วงหิม
แตงกวา
ยอดมะม่วงหิมพานต์ยอดมะกอก
พานต์ยอดมะกอก ผักเตี้ยวผักชีลาวค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วก็
คุณสศิธรครับ
นี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับเขาแกะให้เสร็จแล้วครับ
สตอ
โอ้นี่เขามา
สตอ
สตอ
รอแล้ว
สตอ
นี่ฮะ
แกพี่อ๋อแกพี่อ๋อ
แกพี่ออน
คุณอ้อนี่เขากินสตอเป็นขนมหวานได้เลยนะ
อืม
กินเป็นแบบว่าเป็น
<laughs>
ตลกมากเขากินเป็น
snack เลยอ่ะ
snack ก็ได้เดี๋ยวนะฮะ
อืม
มันอร่อยดี
ผมขออนุญาตนะครับ
อืม ลองดูลองดู
อืม
จริงๆ
นี่คุณกินเป็น
เขากินได้จริง
มันโรคจิตพี่อ๋ออ่ะ
คุณกิน
โรคจิตครับโรคจิตจริงๆ
คุณกิน
แล้วยังไม่กินอย่างนี้เลยอ่ะ
มันสตอไม่ใช่ถั่วนะกินเหมือนถั่ว
เขากินเป็นถั่ว
กินเป็นถั่ว
กินเป็นถั่วเลยอ่ะ
เดี๋ยว ก่อนนี่ครับ
เนี่ยแกงหมู
ขอลองข้าวหน่อย
ลูกเหรียง
เดี๋ยวฮะดมซะก่อน
เหลียง
ครับ
ตายแล้วมี
กลิ่นมันเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้จะพูดไงแต่รสชาติท่านผู้ชม
ไม่คือรสชาติมันดีอะครับ
อืม
นี่กับข้าว
มันเป็นอาหารพื้นบ้านถอยสิครับอร่อยก็ถอยบ้าง
ทานกับ <laughs>
คุณผู้ชมครับ
อ๋อ เอา เราพี่ต่อยไปไหนแล้วครับ
ลูกเหลียงนะครับ ลูกเหลียงนะครับลูกตอ
เออ อืม
ลูกเนียง
อืม
เลิฟนะฮะดูนะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวลองดู
อร่อย
ยอดมะม่วงหิมพานต์
หยดหัวโคลก
โอ้เนี่ย
เขาเรียกมะม่วงหัวโครง
ลูกเหลียงเนี่ย
มะม่วงหัวโต
โหมันหอมกลิ่นกะทิขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
ครับ
อืม
คือสำหรับผมว่า
แต่ยังไง
มัน
เวลาที่ได้ทาน
กรุบกรับมัน
แกงลูกเหลียงเนี่ยสำหรับผมนะผมถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมันไม่ได้ทานกันบ่อยๆ
ครับ
ได้
นะ
ทานเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันวิ่งเข้าห้องน้ำไปแปรงฟันกันเอาเองก็แล้วกันนะฮะแต่มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นผมนะคุณสติธรท่าน
อร่อยอร่อย อืม
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมของผมต้องเผ็ดกว่านี้เยอะมาก
โอ้โหนี่ก็เผ็ดแล้วนะครับพี่
หาค่ะ
โอ้โหนี่โทษนะครับเขากินไอ้นั่นเป็นของเล่นใช่ไหมผมก็กินไอ้นี่เป็นของเล่นเหมือนกันนะ
ต่อย พูดเป็นเล่นนะครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นครับ
อืม
ผมบอกให้พริก2 เม็ดนี่ผมยังถือว่าอายๆเลยนะต่อข้าวคำหนึ่งเนี่ย
จริงเหรอครับในโชว์ให้ดูหน่อยครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นครับ โอ้โหตาย
โอเคหมูหน่อยหนึ่ง
นี่นะครับ
ลูกเหรียงนิดหนึ่ง
นี่นะครับ
โอ้ยตายเลย
ใส่ลงไป
แต่ละ
โหดโหดโหด
เออ
นี่นะฮะ
มากเลยกินพริก 2 เม็ด
นี่ครับ
ฝังพริกไว้2 เม็ดครับเขียวหนึ่งแดง
นี่ครับ
อืม
หนึ่ง โอ้โห
คุณสติธรปกติชอบผู้ชายทานเผ็ดไหมครับ
เด็กๆครับ
<laughs>
ชอบหรือเปล่าครับ
ก็ธรรมดาคนใต้อะค่ะ
ผม3 เม็ด
โอ้ยตอนแหลเดี๋ยวนะเอาแล้วท่านผู้ชม
เอาสีแดงด้วย
อุ้ย3 เม็ดจริงๆท่านผู้ชม
สีแดง
เฮ้ยเอา
เป็นก็ไม่ได้
แกงไหมเนี่ย
3 เม็ดโอ้ย
อุ้ยแบบ อุ้ยเผ็ดมาก
แล้วถ้ายังไม่ชอบมี
แล้วแบบก็อีกเม็ดนึงค่ะอีกเม็ด
นี่ต่อแหลนะ
โอ้เห็นไหม
โตจะไม่รอดเหรอ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านบ้านขมิ้นนะครับขอขอบคุณคุณสติธรขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดเป็นคนใต้อย่าลืมนะฮะบางทีเอามาเตือนให้ระลึกถึงถ้าไม่ใช่คนใต้ลองไปทำทานดูแต่ถ้าทำไม่ไหวทำไม่รู้จะทำไง
คน ตาย
ไปร้านบ้านขมิ้นอุ้ยมีเสียงเพลงที่ใครเปิดวะ
รักจริง
เราเปิดคอเราเปิดคอ
ใครเปิดวะ
คนข้างบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีใครเปิดไม่รู้เฮ้ย
เออ
อ๋อมีคนเสียงเปิดเพลงมาด้วยครับผมไปไล่มันออกหน่อยได้ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอ
อย่าให้ออกเลยมันเป็น sound effect ไงระหว่างพูดไปก็แบบว่า
เอาไม่ได้เลย
สมมติอาร์มลองพูดครับลองอาร์มพูด
ท่านผู้ชมครับ
ว่าโอ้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 
บ้านขมิ้นเนี่ยนะครับ ถ้าท่านพอ
ใคร
ใคร
อ๋อแต่หรือไม่
ถ้าท่านจะ
ไปไม่ไป
ไม่ได้ไปไม่
ไป
ไม่
แล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ก็โลก
เฮ้ย ลาไปก่อนทุกคนจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านปากหม้อเจ๊ติ๋มจังหวัดฉะเชิงเทราครับถ้ามาอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราไม่กินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อถือว่าผิด
ลูกชิ้นอร่อยจริงๆอร่อยสุดๆ
เดี๋ยว
หอมมากหอม
ทำไม
จานนี้ไม่มีลูกชิ้นหมูครับผม
ไอ้ตาอ้อมมันเอาไปครับ ขนมถ้วยครับ
หอมอ่ะ
เห็นไปไหมคะ
หน้ามันหอมมากเลย
ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีถ้วยแบบนี้ที่บ้านหนูจะใส่ชาม
ค่ะ
ก็เป็นขนมจานไงจานนิดเดียว
ร้านไหนอะ
จานดาวเทียม
สวัสดี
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 ครับ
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 ครับฮัลโหล YouTube ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผม
YouTube ขอใส่ใครฮัลโหล
ไม่ใช่ฮัลโหล YouTube ดู
ไม่ใช่
ติดตามเราได้
YouTube อยู่
ติดตามเราท่าน
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
ติดตามทางไหนดี
BornTvOfficial นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
สับอะไรนั่น
ในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยว
ฮะ
ฝากติดตาม subscribe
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 subscribe คือก็กดติด
ทีวี
BornTvOfficial ครับอย่าลืมพลาด
ตามคนไทยต้องพูดภาษาไทยสิ
ไม่
อย่าลืมพลาดนะครับอย่า
นี่เขาส่งแฟกมา
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ